เฮ้ GakuDesu ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับเจ้าตัวคอนเทนต์ของ Tier Maker นี้ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับร่างต่างๆ หรือไรเดอร์ในเรื่องของ Kamen Rider จิโอ นั่นเองนะครับ โดยอันดับของผมจะแบ่งอยู่ สี่ tier ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือ สวยมาก สวย เฉยๆ และไม่สวยนั่นเองนะครับ ในการจัดอันดับนี้อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันว่ามันจะมีทั้ง Another Rider หรือแม้กระทั่งพวกที่เป็นแบบร่างฟอร์มที่ดีเคดมันเปลี่ยนร่างนะครับ มันก็ยังเอามา ผมขอไม่จัดไอ้พวกนี้ละกัน แต่ผมจะจัดเฉพาะแบบร่างฟอร์มของ จี โอ และ Rider ตัวอื่นๆในเรื่องนี้นะครับ โอเค ก่อนเข้าคลิปก็ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าการจัดอันดับในครั้งนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปจัดอันดับกันเลย โอเคครับ โดยแถวแรกจะเน้นเป็นที่เกสเป็นพิเศษนะครับ เกส Build Armor ผมให้ที่สวยนะครับ คือผมชอบสีของบิวอยู่แล้วที่แดงตัดกับน้ำเงินอะแล้วเกสมันก็เป็นคนที่สวยมากๆนะครับ เกสไดอาร์เมอร์ก็สวยเช่นกันครับ แต่อันเนี้ยไอเกส Excess Armor นะผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เกสไฟอาร์เมอร์ก็สวยครับ คือไอ้เจ้าตัวเกสนะร่างฟอร์มสวยทุกตัวแหละครับ เกนมุนะครับ อันนี้ผมให้ที่สวยมากเลยครับ คือชอบตรงที่มีสีม่วงอะแค่เป็นสีม่วงก็คือแบบเท่แล้ว มันมันอยู่ที่สีเลยจริงๆอะดูจากที่เป็นร่าง Excess กับร่างเกนมุนี่คือแบบสวยกันคนละเรื่องเกสโกดอาร์เมอร์ผมเฉยๆนะครับ ผมไม่ชอบตรงที่รูปไอคอนอยู่ตรงไหล่อย่างอื่นผมโอเคหมดเลยนะยกเว้นไอคอนไอเกสรีไวฟ์นะครับผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อร่างอะไรบ้างครับอ่าผมให้ที่สวยทั้งคู่เลยครับ มันค่อนข้างจะมีเสน่ห์แตกต่างกันไปเนาะเกสวิซาร์ดอาร์เมอร์ผมก็ให้ที่สวยนะครับ เจ้าตัวเกสเพียวๆเลยผมก็ให้ที่สวยครับ คือผมค่อนข้างที่ชอบดีไซน์ของเจ้าตัวเกสมากๆในเรื่อง จี โอ นะครับ อ่ากิงกะ กิงกะผมให้ที่เฉยๆแล้วกันนะไอพวกเขาเรียกอะไรว่ามิไรไรเดอร์ไอไรเดอร์จากอนาคตอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าในเนื้อหาจะเอามาเพื่อแบบแค่ขายของของวอตอย่างเดียว แล้วก็ดีไซน์ก็ดูเอาของเดิมๆมาใช้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีบางตัวที่ชอบนะครับ จะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวก็ไปว่ากันแกรนจิโอ ไปเลยครับ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลยสำหรับไอ้เจ้าตัวแกรนจิโอนี้อ่าฮัตตาริป่ะ อันนี้ที่มันเอาจากดาร์กไดมาแบบมา reuse อะอ่ะ อันเนี้ยผมให้ที่สวย ชอบครับ ขี้ใครขี้ใครผมว่าไม่สวยครับ มันดูไม่เหมือนไรเดอร์ครับ มันดูเหมือนแบบลูกสมุนมากกว่า โอมาจิโอ โอ้โห อันนี้สวยมากครับ มันดูดุดัน มันดูน่ากลัวครับ ควิส ควิสผมไม่ ไม่ ไม่ชอบครับ ไม่สวยครับ คือแบบ มันจะมีไอ้ตรงเครื่องหมายคำถามแปะอยู่บนหัว มันแบบ ถ้าสมมุติว่าในไทม์ไลน์จริงๆอ่ะ เรามีไรเดอร์ตัวเนี้ยเป็นพระเอกอะโอ้โห แอบ sad นะ แอบร้องไห้เหมือนกันนะ ชิโนบิ ชิโนบิผมก็ให้สวยครับ คือในซีรีส์ชิโนบิอะ ทั้งตัวชิโนบิและฮาตาริผมว่าสวย วอสล่างคีไคนะครับ ไม่สวยครับ ร่างคริสก็ไม่สวยครับ ร่างชิโนบิ อ่ะ ให้ที่เฉยๆครับ คือพอมันเป็นไรเดอร์แยกออกมา มันสวยนะ แต่พอมาแบบผสมผสานอะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูฝืนไปนิดนึง วอตร่างกิงกะผม อืม เฉยๆแล้วกัน มันดูเทอะทะไปอ่ะ ก็คืออีกสองตัวนี้ก็พอๆกันนะครับ ขอไม่จัดเนาะ มันก็คือร่างกิงกะนั่นแหละ แต่มันจะมีโหมดของมันอยู่ ผมจำชื่อโหมดไม่ได้ละ Kamen Rider Was Was ผมให้เฉยๆแล้วกันครับ ตัวดีไซน์วอตผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ว่ะ แต่ก็ยังถือว่ารับได้อยู่ครับ สวยครับ จี โอ Build Armor ผมให้ที่สวยนะ ผมตั้งแต่แบบเอาเฉพาะ Armor ที่มันปรากฏตัวในซีรีส์อะ ผมชอบ Build Armor อันดับต้นๆเลย จี โอ Decade Armor Build Sparking โอ้โห ซ้ำซ้อน ก็คือไอ้พวกนี้ผมจะให้ที่แบบเฉยๆหมดเลย ไอ้นี่ก็เป็น Excess ที่เป็น Barter ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ก็เฉยๆครับ Ghost ก็เฉยๆ ไอ้ตัวนี้ โอ๊ต ทาจาดอก็เฉยๆ ริวคีนี่ก็เฉยๆ มันเฉยไปหมดเลยครับ มัน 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 มันก็แค่เอาหน้ามาแปะตรง ตรงเหมือนแบบตรงหน้าจอมันอะ อย่าง Decade Armor นี่ผมก็ให้เฉยๆครับ คือผมไม่ได้เกลียดมันนะ ไอ้ จี โอ ร่าง Decade อะ แต่ผมรู้สึกเฉยๆมากกว่า Excess Armor ไม่สวยครับ Pose Armor ก็ไม่สวยครับ ไกมู Armor ก็ไม่สวยครับ มันดูรกไปหมดเลย มันดูเทอะทะครับ Ghost Armor ผมให้ที่เฉยๆแล้วกัน คือมัน มันเกือบจะดูดีนะ แต่ติดเหตุผลเดียวกับ Guest เลยตรงที่เห็นไอคอนตรงไหล่ไหม มันดูเทอะทะยังไงก็ไม่รู้นะ จี โอ ทู สวยมากครับ อืม เป็นร่างที่แบบอยู่ในอันดับต้นๆของผมเลยอะ เพราะว่ามันดูทรงคล้ายกันดั้ม มัน มันดูเป็นร่างอัปเกรดจากร่างแรกที่สุดแล้วอะครับ คูกะอาร์เมอร์ผมก็ให้ที่สวยนะ คือมันดูเรียบง่ายโก้เก๋อะครับ โอสอาร์เมอร์ผมให้ที่ไม่สวยครับ คือร่างอื่นๆอะ มัน มันดูเทอะทะหมดเลยเว้ย แต่ร่างที่สวยๆ อย่างเช่นแบบ ฮิบิกิ อากิโตะ คาบุโตะ อะไรอย่างเงี้ย ที่ส่วนตัวผมมองว่ามันสวยนะ ไม่ทำ ไม่ทำแบบเป็นชุดอะครับ เป็นแบบภาพ artwork เฉยๆ ส่วนไอตัวเป็นชุดอะไร ทำอะไรครับเนี่ย จี โอ Trinity นะครับ อ่า ก้ำกึ่งมากเลยอะ ระหว่างสวยกับเฉยๆอะ อืม เฉยๆแล้วกัน เพราะว่าไม่ชอบตรงที่เอาหน้ามาแปะตรงอกแล้วก็ไหล่ทั้งสองข้างนะครับ รู้แหละว่ามันเป็นร่างจับยัดอะ แต่ก็แบบไม่ต้องจับยัดขนาดนั้นก็ได้ เพราะไหนๆมันก็จับยัดในแกน จี โอ อยู่แล้วไง ร่างนี้ก็ไม่ต้องจับยัดขนาดนั้นหรอก Double Armor นะครับ อ่ะ อันเนี้ยผมขอให้สวยแล้วกัน คือแบบขัดใจไอ้ตรงไกอา Memory Cyclone Joker แหละ แต่ร่างของ Double ในตัว body แล้วก็หน้ากากของมันทำออกมาได้สวยมากๆครับ ชอบ เจ้าตัว จี โอ เพียวๆ อืม ผมให้สวยแล้วกัน คือตอนภาพหลุดมาผมมองว่ามันเท่นะ ก็คือต่อถึงแม้ว่าจะเป็นแบบเอาตัวคาตากานะมาเป็นคำว่าไรเดอร์ติดตรงหน้ากากเนี่ย แต่มันก็มันก็เท่ดีนะครับผมก็รู้สึกว่าโอเครับได้ ซึคุโยมิ ก็ให้ที่สวยเหมือนกันครับ มันดูแบบพระจันทร์ซึคุอะซึเออ นั่นแหละ มันแปลว่าพระจันทร์อะ ไอ้เจ้าตัวบารัก อ่า ไม่สวยครับ ซาโมนาสปะ อันนี้ก็ไม่สวยครับ ไอตัวนี้ด้วยเลย ไอซอนจีดเนี่ยไม่สวยครับ คือมันเป็นสามตัวลายที่ mention ถึง Black Black อาร์ เอ็กซ์ Amazon แล้วก็ เจ แซด โอ Shin นะครับ แล้วแบบพยายามแบบ make ชุดอะไรมาให้แบบมันดูแบบมันดูรกอะครับ ผมก็เลยแบบไม่ชอบครับ ไม่สวย อ่ะ จี โอ Oma Form ผมยอมให้ที่สวยแล้วกัน มันเกือบจะไปถึงสวยมากแล้ว ถ้ามึงเอาไลวอตตรงหน้าผากมันออกอะ มันอยู่ที่สวยมากเลยครับ แต่ในเมื่อไม่เอาออกก็ไม่จัดนะครับผม อีร่างนี้ จี โอ Watch Form ปะ หรือเปล่าวะ น่าจะใช่อะ น่าจะเป็น จี โอ ที่ใส่ ไลวอตเป็นเจ้าตัว Watch นะครับ อ่ะ ถ้า ถ้าดูตรงนี้ ถ้าดูอย่างเงี้ย ผมให้เฉยๆ อ่า เกส อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ ผมไม่ได้ดูอ่ะ เหมือนตอนพิเศษของโกสอะไรอย่างงี้ปะ อันนี้ก็เฉยๆนะครับ เพราะว่ามีไอ้เจ้าโยรุอยู่ตรงไหล่ ไม่รู้จะยัดทำไมอ่ะ ดีไซน์ดีๆหน่อยดิพี่ เกสมาเจตตี้ไปอยู่ category เดียวกับเจ้าตัวแกน จี โอ เลยครับ เผลอๆให้แย่กว่าแกน จี โอ ด้วยซ้ำ ไอ้อย่างเจ้าตัวแกน จี โอ อ่ะ มันยังแบบ อ่า ดูลงทุนมีแบบ มีรูปปั้นอะไรอย่างงี้ แต่ไอ้เกสมันคือเอาไลวอตมาแปะแบบโง่ๆดาดๆเลย คือรับไม่ได้สุดๆครับ โคตรจะรับไม่ได้ Neo Decade นี่ผมต้องจัดด้วยไหมเนี่ย อ่ะ ถ้าจะจัดละกันผมให้ที่เฉยๆ คือ Decade มันก็ไม่ใช่ว่าดีไซน์สวยอะไรนะ แต่พอมาดูไอ้ข้างล่างแล้ว Decade มันก็ดูดีขึ้นมาเหมือนกันนะ อ้าว ไม่มี ดี เอ็น ให้จัดหรอ อ้าว ทำไมมี Another ดี เอ็น แต่ไม่มี ดี เอ็น ให้จัดอ่ะ จี โอ Decade Armor ที่เป็น Live Watch Saber นะครับ ไม่เข้าใจว่าตัวอื่นมันเป็นร่างอัปเกรดหมดเลยนะ พอใส่อ่ะ เออ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไม Saber มันถึงเป็นร่างแรก อันนี้ไม่เก็ต เอาไปเฉยๆแล้วกัน อ่า Decade ทเวนตี้วัน ไปเลยครับ category เดียวกันเลยพวกมึง จี โอ Version Mirror World สวยนะ เผลอๆผมให้ที่สวยกว่า จี โอ ปกติอะ แต่มันยังไม่ถึงขั้นแบบสวยมาก
รู้ยัง ช่อง GakuDesu มี Discord เป็นของตัวเองแล้วนะ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยและทำความรู้จักกันล่ะ ลิงก์อยู่ใต้ description เลย
และนี่คือหน้าตาทั้งหมดของ Tier Maker ร่างฟอร์มของ Kamen Rider จี โอ นะครับ มีอันดับไหนที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะ ลองจัดจัดแล้วก็แชร์กันได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบการจัด Tier Maker แบบนี้อีกก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เรียก feedback มันกลับมาเยอะๆเลยนะครับ ผมจะได้แบบกลับมาทำอีกในของร่างฟอร์มเรื่องอื่นๆ ก็ยังไงก็ติดตามกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
Now over 時の雨すり抜けて共に。